สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ วันนี้มาพบกับลุงพลคนเวียงจันทร์ในช่วงเย็นๆ นะครับ วันนี้จะพามาดูเส้นทางใหม่นะครับ เพิ่งสำเร็จ ยังอีกนิดนึงก็คือใส่เสาขอบทางนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นทางเบตงนะครับ เป็นทางคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นอยู่เขตเมืองหาดซายฟองนะครับ จากบ้านหลัก40 บ้านສ້າງໄຊนะครับ ຕໍ່ໃສ່ໝາກຮຽວ ลัดเข้าไปสางท่านาแล้ง ออกไปเข้าในเมืองนะครับ ช่วงนี้ทางที่ฝั่งลาวก็เริ่มมีการก่อสร้างเยอะครับ เป็นส่วนมาก พูดเฉพาะก็คือเมืองหาดซາຍฟองนะครับ ເມືອງຫາດຊາຍຟອງຕໍ່ໃສ່ເມືອງປາກງື່ມนี่ เริ่มทำใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็เห็นทางการจัดตั้งหรือว่าท่านพ่อเมืองเจ้าเมืองก็เกริ่นมาแล้วครับ ว่าประมาณต้นปี 2026 นี่แหละครับ ต้นปี ปีหน้านี้จะมีการสร้างทางเขตแคมของให้มันเสร็จนะครับ เป็นทางคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมด อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างดี สวยงามครับ
ໄດ້ຍາກ ຄັນເຫັນລົງ
นี่ครับ กำแพงเก่า
ກິນດາດກໍໄດ້ ໄປກິນຢູ່ຮ້ານພຸ້ນ ຈຶ່ງບໍ່ຍາກ ເປື້ອນຖ້ວຍເປື້ອນພຸ້ນ. ວ່າຊັ້ນ ມາກິນນຳເອື້ອຍຢູ່ພີ້ບໍ ຢູ່ເຮືອນເອື້ອຍພີ້ບໍ? ກາຍວັດຊຽງຂວັນ.
ตรงนี้เป็น
ບໍ່ໄກ
เป็นนาแซงครับ
30 ນາທີຂີ່ລົດມາ. ເຂົາທາງດີແລ້ວ
ทำข้าวนาแซง ข้าวนาแซง อันนี้สองข้างก็มีต้นมะม่วงเยอะมากครับ ต้นมะม่วงเยอะมากครับ หนองปลาสองด้าน บางครอบครัวเขาก็ไม่ทำเนาะ บางครอบครัวเขาก็ไม่ทำนะครับ นาแซง เขาทำแค่นาปี แต่บ้านเขาทำนาแซงนะครับ
ຮະ? ແມ່ນ.
เรามาไปดูกันไปแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม อันนี้ก็ยังอยู่เขตบ้านສ້າງໄຊ ສ້າງໄຊ ເມືອງປາກງື່ມอยู่นะครับ
ຮ້ານແຊບ
พี่บัว ครับ วัดวาอารามก็เริ่มสร้างใหม่ เพราะว่าตอนเก่ามันเป็นพวกแบบทางดินแดง เวลาทำกำแพงวัด กำแพงอะไรเนี่ย เวลาเราเหยียบน้ำเป็นแดงๆ เต็มนะ ขี้ตมมันจะฟงใส่ จะดิ้นใส่กำแพงวัดหรือกำแพงบ้านอะไรนี่แหละ มันจะแบบเลอะเทอะนะครับ นี่ก็เข้าไปเขตบ้านหมากฮຽວแล้วนะครับ เขตนี้ก็ปลูกยางปลูกอะไรอยู่ เป็นทางใหญ่นะครับ รถไม่แออัดนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคนมันยังไม่ได้คุ้น ต่อไปถ้าคนคุ้น เป็นของที่นำเข้าจากประเทศไทยมา ถ้าจะออกไปทางภาคใต้ของลาวนะครับ เขาจะใช้เส้นทางนี้นะครับ ในการขนส่งลำเลียง มันจะได้ไม่ผ่านในตัวเมือง แล้วรถก็จะไม่ติด รถใหญ่ก็จะมาผ่านทางนี้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าไปทางเหนือก็จะออกไปด้านขวานะครับ ข้ามสะพานมาแล้วจะไปได้ด้านขวามือ ถ้าไปทางภาคใต้ก็จะมาด้านซ้ายมือ ปกติตอนนั้นก็ใช้เส้นทาง 450 ปีนะครับ ถ้าเส้นทางนี้สำเร็จเนี่ยก็น่าจะพากันมาเดินทางนี้นะครับ มันจะสะดวกและรวดเร็ว เพราะว่ารถไม่เยอะ ปีนี้ก็สำเร็จถนนหลายสายนะครับ เตรียมมอบเปิดพิธีก็มีถนนสายเหนือก็คือจากอันนั้น จากสีไคนะครับ จากสีไคไปหาสี่แยกนะครับ สี่แยกสีเกิด เข้าไปทางด่วนเวียงจันทน์ วังเวียง แล้วก็ต่อไปที่โพนโฮง เขตนี้จะเป็นริมโขงนะครับ เขาจะขายปลาน้ำโขงเยอะมาก เห็นไหมครับเพื่อนๆ เขียวอุ่มสุ่มนะครับ ข้าวเขียวงามมาก หอม เขตนี้เขาจะทำเป็นข้าว เป็นหว่านนะครับ เขาจะหว่านเอา เขาจะไม่ดำ ไม่ใช้รถดำนะ เขาจะไถแล้วเป็นนาหว่านนะครับ ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็นนาหว่าน เดี๋ยวนี้เขาจะขายปลาน้ำโขงนะครับ แพงอยู่เหมือนกัน โลหนึ่งประมาณ <laughs> 500 400 หา 500 บาทนะครับ ปลาบางชนิดก็โลเป็นพันนะครับ กินปลาตัวหนึ่งทีหนึ่งตัว 4-5 โล 2-3 พันนะครับ แพงกว่ากุ้งมังกรอีก <laughs> อันนี้ก็จะเข้าในเขตบ้านนาล้อง เมืองหาดทรายฟองแล้วนะครับ ตอนเราเปิดคลิปมานั้นมันยังจะอยู่ที่เมืองปากงื่ม ปากงื่ม นครหลวงเวียงจันทน์ แล้วเข้ามาสักพักก็คือจะเป็นเมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เขตนี้คือเขตบ้านนาล้อง เขตนี้ส่วนมากจะทำเป็นเกษตรกสิกรรม แล้วธุรกิจแบบอุตสาหกรรมก็คือจะเป็นแบบบ่อหินบ่อทรายนะครับ เขาจะทำบ่อหินบ่อทรายขายนะครับ เห็นไหม ข้างหน้าเราเห็นสต็อกทรายเยอะมากนะครับ ที่เราเห็นนี่ก็คือเขาจะสต็อกทรายไว้ขายในยามที่แบบยามฝนนะครับ สมมติว่ายามแล้งเวลารถถอกดินหรือว่ารถไอ้นั่นมาเอา เขาก็จะขุดที่น้ำโขงเลยนะครับ บางทีก็ขุดที่น้ำโขงเลย บางทีก็ดูดมา แต่ทีนี้แล้วก็เอามาสต็อกไว้ด้วย แต่ถ้ายามฝนนะครับ ช่วงยามฝนมันน้ำล้นตลิ่งขึ้นมา มันไม่สามารถไปดูดหรือไปขุดแมคโครไปขุดเอาที่ข้างล่างข้างใต้ของน้ำโขงนะครับ มันก็เลยว่าไม่สะดวก ก็เลยว่าสต็อกมาแล้วมันจะมีราคาแพงเกือบเป็นสองเท่านะครับ สูงๆ นั้นใครรู้ไหมครับว่าคืออะไรครับ ที่ฝั่งไทยเรียกเหมือนกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม อันนี้ข้าวกำลังเขียวงามเลยครับ หลุดจากคอนกรีตมาจะเป็นทางยางนะครับ อาสฟาลต์ หรือเป็นถนนลาดยาง โอเคนะครับ ก็จะมารายงานแค่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ